เอาขนมอะไรลูกเนี่ยเอานี้ไหม นี่ไหม เอาไหม นี่ไงนี่มะม่วง รสมะม่วงก็มี เอาไหนเลือกเอา
กินกินอะไร
ไปเอาทางโน้นไปเอาทางโน้นขนมห่อห่อทางโน้นอยู่ทางโน้นอันนี้มีแต่ลูกอม อยู่ฝั่งนี้นี่ นี่ก็ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่
อันนี้ก็
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ขนม
เอาอะไรดีนะ
เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีนะ
อันนี้อันนี้อันนี้หมดแล้วเหรอ
อันนี้มันจะเป็นเยลลี่กินไม่ได้เอาอย่างอื่น
อันนี้เนาะ
อย่างอื่นเดี๋ยวตาดูให้เดี๋ยวตาดูให้มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูตั้งตู้ก่อน
ตาดูให้
นี่นะ
เอาไหนเอาไหน ช็อกโกแลตก็ไม่เอาแล้วเอาอะไรลูก
เอา
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อะไรนี่มาดูดิ อะไรเนี่ยเคยกินหรือยัง
อ่านเร็วคุยจีนแล้วตอนเช้า
เคยกินแล้วใช่ไหม จะเอาอย่างที่ไม่เคยกินใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วอันไหนล่ะจะได้กลับแล้วนะเนี่ย
เอาอันไหนดีนะ
อืมอันไหนดีนะ เอาอันไหนดีนะ อันไหน อันไหนด้านโน้นดีกว่าไป ตาดูไว้อยู่
อืม อันนี้อันนี้อันนี้ช่วยชี่
อันนี้ร้องเพลง
ที่ร้องเพลงนะ
อืมเป็นเม็ดขนม กินไม่ได้อันนี้
มันเป็นไงอ่ะ
อ่าเอาไหนนี่นี่นี่เยลลี่นี่ เยลลี่สมายเยลลี่นี่
ไอครีมเหรอ
อืมไอครีม ขนมอยู่ด้านโน้นขนม แล้วขนมด้านโน้น อันนี้ไม่ใช่ของเด็ก ของผู้ใหญ่ขนมอยู่ด้านโน้นไปดูขนมดิ
ขนม
ไปด้านโน้นด้านโน้นด้านโน้น ด้านโน้น
มีเยลลี่ไหม
นี่อันนี้ก็ขนม
นี่อันนี้ขนมอุ้ยเคแบร์
แกแบเอามาเลย เอามาสองอันแกแบให้ยี่หวาหนึ่ง
นี่นี่ไม่เอา
อืม
นี่เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้าใช่ไหมยาหยีเอาสีฟ้าแค่แบด้วย แค่แบ โอ้ยเอาเยอะไป บาร์บีด้วย
ไม่ไม่เอา
ฮะ เอาไหนล่ะงั้น
ซื้อหนังการเลย
เอาด้านนี้เร็วนี่มาดูนี่ นี่เม็ดไอ้นี่เขียวๆนี่
ฮะ
นี่
เขียวเขียว
นี่นี่นี่ขนมนี่เอาไหมนี่ เอาไหนนี่
อันไหน
ชอบกินอันไหน นี่ขนมด้านนี้อีกเยอะแยะเลยเอาเลยลูกจะเอาไหน น้องเลือกไม่ได้สักทีเร็ว
อืมไลลาจ๊ะกินนมเยอะขนาดเนี้ย
กินอะไรลูก
ชาบูด้วยนะ
ขนมนี่ใช่ไหม
ไม่ต้องห่วง้ค่ะลีลากินหมดอีกแล้ว
โอ โอ้โห อร่อยไหมลูก
อ๋อครับ
ตากินด้วยนะ
อืมพี่กายคะ
อร่อยไหมลูก
ลีลากลับมาตั้งนานแล้วยังไม่เห็นพี่สองคนนั้นคุยกันเลยอะค่ะ
ก็ไลลาก็รู้ใช่ไหมว่าพี่สองคนนั้นเขาแอบชอบกันอยู่ ตอนที่ไปเริ่มรัก